ปฏิบัติแต่ของ พระสงฆ์ชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนาต้องลดละเธอจะขาวโลกอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกทุกวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นนะเคยเห็นทุกวันนะจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเออนะพนา จากไปนั้นสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนา สงสารพ่อนา ต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยใครจะช่วยพยาบาลน้องเอ๋ยเคยทาน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครน่าจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแต่มองหน้า แอบมองหน้า น้ำตาตกมาขอให้มีโชคมีราศีเราเคยคบกันเนอ นับมานานปี นับตั้งแต่นี้ ต้องห่างไกลขอเตือนสักนิด สักนิดนะสักหน่อยอย่าสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่า ที่เรามันหมายสึกมาเมื่อไร แล้วจะให้ รางวัล
ขอบคุณนะครับ อ่านะครับอันนี้เดี๋ยว ขอแนะนำเกริ่นๆก่อนเลยนะครับ
แกงตั้งนาน
อันนี้น้องโฟสนะจ๊ะหมอทำขวัญนาคนะครับยุคใหม่ไฟแรงนะตอนนี้เลยนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเยี่ยมเยียนที่ร้านแล้วก็มาดูเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับอ่าไมค์ลอย power mix แล้วก็ตู้นะครับเพื่อเอาไปใช้งาน นะจ๊ะ อ่าฟังแล้วทดลองแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ลองสบาย
ร้องสบายคือไม่ดูดดีไม่เหนื่อยไม่อะไรเนาะไม่ต้องตะเบงเลยนะจ๊ะแล้วเสียงที่ได้ออกมาคือมันโอเคไหมคิดว่าเอาไปใช้งานเนี่ย
ต้องฟัง
ค่อนข้างโอเคคือเรายังไม่ได้ปรับจูนเลยพอน้องโฟสมาถึงเมื่อกี้นี่เราก็ทำการทดลองกันเลย อันนี้ทดลองแค่เพลงแรกนะครับยังไม่ได้ปรับจูนอะไรมากมาย แล้วก็ทุกอย่างเราก็ต้องไปเรียนรู้เอาแต่เสียงที่ได้ออกมาพอใจไหมเอฟเฟกต์เสียงไมค์ที่ออกมานู่นนี่นั่นถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค งั้นขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณแม่คุณพ่อด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนี่ที่ขาดไม่ได้ อ้วนก้ามปูสาวบางพีน้อยนะครับที่แนะนำหมอทำขวัญนาคน้องโฟสมานะจ๊ะฝากผลงานไว้ด้วยน้องโฟสติดตามได้ทางไหนบ้าง
ติดตามได้ทางเฟซบุ๊กแม่น้องโฟสกรกนก
แม่น้องโฟส
แม่น้องโฟสกรกนก
แม่น้องโฟสปอนกนกมีช่องยูทูบเป็นของตัวเองไหม สร้างเลยนะสวยๆอย่างนี้เสียงดีอย่างนี้เชื่อ ยอดวิวทะลุล้านแน่นอนนะครับ แนะนำเลยเดี๋ยวผมจะติดตามคนแรกเลยขอบคุณนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ก็จบแล้วครับเรื่องนะเอานะไม่เก็บลิขสิทธิ์